สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับวันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ อี พี ที่ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละสามร้อยบาททุกรายการเลยนะครับนี่ครับ เลี่ยมเก่าๆมีหลายองค์เลยนะครับไม่ทราบที่นะครับ นี่ครับสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เริ่มองค์แรกนะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับนี่ครับ สมเด็จเก่าๆนะครับเนื้อหาจัดๆนะครับนี่ครับ เนื้อพระมีมวลสารนะครับ สมเด็จองค์แรกนะครับเกศทะลุซุ้มนะครับ สามร้อยบาทนะครับหมายเลขสองเป็นสมเด็จเหมือนกันนะครับ ครับเนื้อหาออก หนึบนุ่มครับองค์นี้นะครับนี่ครับ ด้านหลังครับเห็นมวลสารชัดเจนนะครับ เม็ดดำเม็ดน้ำเงินเม็ดแดงนะครับ นะครับ องค์นี้กดติดชัดเจนนะครับ สมเด็จสวยๆหมายเลขสองครับสามร้อยบาทครับ หมายเลขสามนะครับเป็นเหรียญนะครับ เหรียญหลวงปู่เทียนนะครับ หลวงปู่เทียนวัดโบสถ์นะครับปทุมนะครับเนี่ยครับ เหรียญหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์ปทุมธานีนะครับ รุ่นอายุเก้าสิบเอ็ดปีนะครับเนี่ยครับ สภาพยังสวยอยู่นะครับเนี่ยครับปั๊ม เยื่อนเยื่อนนะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นพระอาจารย์เหล็กนะครับเนี่ยครับ ดูผมนะครับเป็นเม็ดๆแล้วก็ตามพื้นเหรียญมีเส้นวิ่งนะครับแล้วก็ตอกโค้ดนะครับ เหรียญพระอาจารย์เหล็กนะครับนี่ครับ เนื้ออัลปาก้านะครับเนื้ออัลปาก้านะครับ เหรียญพระอาจารย์เหล็กเนื้ออัลปาก้านะครับ หมายเลขห้าครับเป็นพระปิดตาเก่านะครับเป็นเนื้อผงนะครับ เป็นผงยานะครับย่นย่นนะครับหมายเลขห้าครับ หมายเลขหกนะครับเป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วนะครับ จะเป็นสายใต้นะครับนะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับหลังมียันนะครับ นี่ครับ ตาปิดทวารนะครับ หมายเลขหกนะครับเก่านะครับตะกั่วเก่านะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ หลังเป็นสมเด็จโตนะครับนี่ครับ ออกที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ หลวงปู่ทวดหลังสมเด็จโตนะครับ หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับ ปู่ทิมปลุกเสกนะครับนี่ครับ ปู่ทวด หลวงปู่ทวดโตนะครับ พระอาจารย์ทิม หลวงปู่ทิมนะครับ วัดบะ วัดละหารไร่นะครับปลุกเสกนะครับ หมายเลขแปดครับเป็นพระสังกัจจายเก่าครับดูเลี่ยมนะครับ เลี่ยมแบบโบราณนะครับได้แบบบ้านๆมาเลยครับตรงนี้นะครับ ไม่ทราบที่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เก่านะครับเลี่ยมใช้มานะครับนี่ครับ สภาพเก่า หิ้งเลยนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นพระวัดพับนะครับนะครับ พระวัดพับนะครับ พิมพ์ สมาธินะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็นเจ้าคุณนอนะครับเหรียญเจ้าคุณนอนะครับอยู่ในเลี่ยมนะครับดูเลี่ยมนะครับ เลี่ยมเก่านะครับ อยู่ในเลี่ยมสแตนเลสนะครับ เหรียญเจ้าคุณนออยู่ในเลี่ยมสแตนเลสครับ เจ้าคุณนออยู่ในเลี่ยมสแตนเลสเก่านะครับ ครับหลังปีสิบสามนะครับ เหรียญเจ้าคุณนอปีหนึ่งสามนะครับ ตัวใหม่หมายเลขสิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อใบเสมาหลวงพ่อทบวัดชนแดนเป็นเนื้อทองผสมนะครับนี่ครับมีรอยตัดช่อด้านล่างนะครับ หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับนี่ครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ หมายเลขสิบสองนะครับเป็นหลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมนะครับ เป็นล็อกเก็ตนะครับหลวงพ่อสมชายนะครับวัดเขาสุกิมนะครับ หลังแผ่นทองแดงนะครับนี่ครับเขาสุกิมนะครับ หมายเลขสิบสามนะครับเป็นเหรียญนั่งพานหลวงพ่อรวยนะครับ เป็นเหรียญนั่งพานหลวงพ่อรวยนะครับนี่ครับต่อโค้ดนะครับปีสามเก้านะครับ นั่งพานหลวงพ่อรวยนะครับวัดตะโกนะครับ สภาพหิ้งนะครับ หมายเลขสิบสี่ก็เป็นหลวงพ่อรวยเหมือนกันนะครับนี่ครับต่อโคตรรวยนะครับ โคตรรวยนะครับเนื้อทองแดงนะครับ กฐินสี่สองนะครับนี่ครับท่านหลวงพ่อปลุกเสกนะครับ กฐินสี่สองนะครับหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับสภาพหิ้งนะครับต่อโคตรนะครับ ท่านหลวงพ่อปลุกเสกนะครับ หมายเลขสิบห้าก็เป็นเลี่ยมเก่านะครับนี่ครับเลี่ยมโบราณนะครับเป็นสมเด็จโตนะครับ นี่ครับเลี่ยมเก่ามาครับเป็น รูปหล่อสมเด็จโตนะครับ รูปหล่อสมเด็จพุทธตันโตนะครับ หมายเลขสิบหกนะครับเป็น สมเด็จคะแนน เก่านะครับนี่ครับได้มาที่เดียวกันเลยนะครับนี่ครับ องค์นี้มีจานนะครับนี่ครับ เก่านะครับ แต่ไม่ทราบที่เหมือนกันนะครับมีรอยจานด้านหลังนะครับ เป็นสมเด็จคะแนนนะครับ หมายเลขสิบเจ็ดนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับหลังมี เขียนว่าวอจอนะครับเนี่ย มีตะไบนะครับด้านกลาง ด้านล่างมีตะไบนะครับหลวงพ่อเงินเนื้ออัลปาก้านะครับ หมายเลขสิบแปดนะครับเป็นหลวงพ่อสุขนะครับปิดตานะครับหลวงพ่อสุขวัดปากคลองนะครับหลังจานนะครับ ปิดตาหลวงพ่อสุขวัดปากคลองหลังจานนะครับ เนื้อตะกั่วนะครับ หมายเลขสิบเก้านะครับเป็นหลวงพ่อคำมีนะครับ ปั๊มหลวงพ่อคำมีนะครับหลังยันห้านะครับหลวงพ่อคำมีวัดคูหาสวรรค์นะครับนะครับคมคมชัดๆนะครับ ยี่สิบนะครับเป็นสมเด็จหลวงพ่อทบนะครับปีหนึ่งเจ็ดนะครับเนี่ยครับ ร้อยสิบเจ็ดหลังรูปเหมือนนั่งเต็มองค์นะครับ หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับสมเด็จนะครับ หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นหลวงพ่อสุดนะครับวัดกาหลงนะครับนี่ครับ แปดสิบปีปีสองห้านะครับหลวงพ่อสุดปีสองห้านะครับ คมชัดนะครับ สนใจขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับหมายเลขยี่สิบสองนะครับเป็น เหรียญฤาษีเบิกภัยนะครับนี่ครับด้านหน้าเป็นเนี่ย ด้านหลังเป็นรูปฤาษีนะครับเหรียญฤาษีเบิกภัย สภาพสวยเดิมนะครับ หมายเลขยี่สิบสามนะครับเป็นพระกิ่งนะครับนี่ครับฐานเป็นบัวรอบแบบนี้ครับ กิ่งไม่ทราบที่เหมือนกันนะครับนี่ครับ นี่ครับก้นต่อมีก้นมีอุดกิ่งนะครับ นี่ครับ เผื่อเพื่อนๆพี่ๆท่านใดทราบนะครับ เลยนะครับสามร้อยบาทนะครับหมายเลขยี่สิบสี่นะครับเป็นหลวงพ่อแพรนะครับ เป็นเนื้อโลหะนะครับแพรพันนะครับหลังลูกเหมือนนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับ แพรพันเนื้อทองแดงนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับ สามร้อยบาทนะครับ หมายเลขยี่สิบห้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับนี่ครับ เรียกมาบ้านเดียวกันนะครับ แกะออกมาจากสร้อยเลยนะครับเนี่ยครับ แกะออกมาจากสร้อยนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่ครับ เลี่ยมเก่านะครับ หมายเลขยี่สิบหกครับเป็นเหรียญพ่อท่านซังนะครับ นี่ครับ สองสี่แปดศูนย์นะครับ อันนี้เป็นพระใต้นะครับพ่อท่านซังสองสี่แปดศูนย์นะครับ หมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นรูปหล่อพ่อท่านคล้ายวัดย่านปรางนะครับ รูปหล่อโบราณนะครับพ่อท่านคล้ายวัดย่านปรางนะครับ ยี่สิบแปดเป็นรูปหล่อพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะครับ ก้นอุนะครับก้นมีตัวอุนะครับ รูปหล่อโบราณนะครับเนื้อทองผสมนะครับพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะครับ ยี่สิบเก้าเป็นกุมารหลวงพ่อจ้อยนะครับวัดศรีอุทุมพรนะครับปีสามสามนะครับ กุมารทองหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรนะครับนี่ครับอุดกิ่งนะครับ กุมารทองนะครับ กุมารทองหลวงพ่อจ้อยนะครับนี่ครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับ กุมารกวักนะครับ ต่อไปหมายเลขสามสิบนะครับเป็น หลวงปู่คำนะครับ หลวงปู่คำนะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับเหรียญหลวงปู่คำวัดหนองแคนะครับ หนองแกนะครับนี่ครับตอกโค้ดที่หน้าอกอายุร้อยปีนะครับ หลวงพ่อคำนะครับวัดหนองแกนะครับ ปีสามเจ็ดนะครับพร้อมกล่องนะครับสามห้าครับ สนใจนะครับ โทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับตอนนี้เลยนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับ คนค้นพระนะครับนำมาแบ่งปันรายการละสามร้อยบาททุกรายการเลยนะครับ เก่าๆไม่ทราบที่ก็มีนะครับลองดูนะครับสนใจโทรเข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับสวัสดีครับ